สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับครอบครัวเล่นเกมของเราจะมาแนะนำเกมที่ย้อนอดีตให้เพื่อนๆได้ชวนคิดถึงกันนะครับกับเกมที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมระดับตำนานที่หลายคนรู้จักกันดีครับกับเกมนี้
The House of the Dead.
แหม่เสียงคุ้นหูเลย The House of the Dead คือเกมยิงซอมบี้นะครับที่สร้างขึ้นโดยบริษัทเซกาเมื่อปี 1996 นะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็เป็นยุคที่การเล่นเกมตู้อาร์เคดตามห้างสรรพสินค้ายังเป็นที่นิยมกันอยู่นะครับย้อนอดีตไปขนาดนี้ถ้าใครที่อายุประมาณ 30 ปีขึ้นไปนะครับก็คงจะต้องนึกภาพออกกันแน่นอน เชื่อว่าเด็กๆหลายคนคงต้องเคยเล่นกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะเสียที5บาท10บาทเล่นตาหนึ่งตายก็หยอดเหรียญใหม่เพื่อนผมสมัยเด็กเคยหยอดกันเป็นร้อยๆบาทเลยก็มีให้เห็นกันมาแล้ว The House of the Dead นะครับถูกหยิบนำมาปัดฝุ่น remake ใหม่ แล้วนำมาวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มเครื่อง Nintendo Switch ซึ่งนอกจากจะปรับปรุงเรื่องกราฟิกใหม่หมดแล้วครับยังมีการเพิ่มโหมดใหม่เพื่อเอาใจคอแฟนเกมสำหรับความโหดสะใจอีกด้วย The House of the Dead ฉบับ remake นี้นะครับทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าสมัยก่อน เพราะด้วยความที่ภาพชัดขึ้นสว่างขึ้นนะฮะและมีการปรับรายละเอียดต่างๆให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้การเล่นเกมภาคนี้ครับได้อรรถรสมากขึ้นด้วยครับ ในเรื่องของเกมนะครับเริ่มต้นที่ศูนย์วิจัยมนุษย์กลายพันธุ์แห่งหนึ่งนะครับที่เกิดความผิดพลาดบางอย่างขึ้น จนทำให้มนุษย์กลายพันธุ์ที่ว่านั้นออกมาอาละวาดไล่ฆ่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในนั้น พระเอกของเรานะครับโทมัสโลแกนและคู่หูเอเจนต์จีนะฮะซึ่งตามสืบความลับของศูนย์วิจัยแห่งนี้มาอยู่ก่อนแล้วนะฮะจึงได้เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิต นั่นจึงทำให้เขาได้ต้องเผชิญกับเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่มีทั้งซอมบี้ไซบอร์กจอมโหดหรือแม้แต่มนุษย์ร่างผสมค้างคาว
Are you okay?
I was so scared.
ซึ่งในภาคนี้ครับจะเป็นเกมรีเมคของภาคแรกนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ภาคเลยนะครับโดยในแต่ละภาคปืนที่ตัวเอกใช้ยิงนะครับจะไม่เหมือนกันอย่างภาคที่ผมชอบสุดๆสมัยเล่นเกมตู้ก็เป็นภาค3นะฮะที่ตัวเอกจะใช้ปืนลูกซองเล่นทีก็เมื่อยแขนทีเดียว ในภาคนี้นะครับตัวเอกของเรายังใช้ปืนพกอยู่นะครับเป็นตัวตั้งต้น ซึ่งสามารถยิงศัตรูได้ที6นัดเหมือนปืนลูกโม่นะฮะแล้วก็ reload กระสุนได้รัวๆเหมือนปืนกลเลย ด้วยความที่ภายในเกมนะครับมีทั้งศัตรูแล้วก็ไอเทมรวมไปถึงทางเลือกในการเดินต่างๆเนี่ยที่ต้องใช้ปืนยิงเพื่อเป็นการเลือก choice นั้นด้วยทำให้การบริหารการใช้กระสุนเป็นเรื่องจำเป็นในการเอาตัวรอดนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเกมซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้เรียกได้ว่ากระสุนหมดนะฮะ reload ไม่ทันโดนฟันหน้าแหกแน่นอน สำหรับ The House of the Dead ฉบับ Remake นี้นะฮะเป็นการเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ทำให้การควบคุมการเล่นผ่านจอยคอนนะอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับผู้เล่นบางท่านนะครับที่ยังไม่มีความคุ้นเคยในการใช้จอยในการบังคับต่างๆ จริงอยู่ที่ว่าเราสามารถเลือกปรับแต่งการควบคุมได้ทั้งแบบการใช้แกนอนาล็อกควบคุม แต่การใช้ระบบควบคุมการเคลื่อนไหวผ่านจอยนะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงตรงนี้นะครับว่า feeling ของการเล่นที่ผมได้ทดสอบไปนั้นนะฮะยังค่อนข้างบังคับลำบากพอสมควรเลย ซึ่งต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ ข้อสังเกตที่น่าเสียดายอีกข้อนะครับก็เป็นเรื่องของการโหลดเข้าเกมครับหน้าการโหลดก่อนเข้าเกม The House of the Dead ฉบับ Remake อันนี้ค่อนข้างแปลกเลยนะครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันจะไม่มีตัว preload ใดๆเลยมันดำมืดไม่มีตัวอักษรไม่มีตัวการ์ตูนวิ่งให้เห็นเลยถ้าใครเห็นทีแรกนะฮะก็ยังนึกว่าเกมค้างอย่างตอนผมเล่นนะครับครั้งแรกผมยังแทบจะปิดเกมไปดูเหมือนกันตรงจุดนี้ ในส่วนนี้ผมว่าถ้าเกิดเอาตัว preload มาใส่ให้ผู้เล่นรู้ตัวหน่อยก็จะดีมากเลยฮะตรงจุดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเกมจะอัปเดตแก้ไขตรงนี้หรือเปล่านะฮะแต่เอาเป็นว่าอย่าลืมทนรอโหลดหน่อยแล้วกันนะฮะอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเกมค้างเหมือนผมล่ะ สำหรับใครที่สนใจ The House of the Dead ฉบับ Remake นี่ฮะเอาไว้เล่นสนุกสนุกและเลือกความหลังกันนะฮะก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ใน Nintendo eShop นะครับอย่างตัวอย่างที่เขาส่งให้ผมรีวิวนะครับก็มาจาก Nintendo eShop ประเทศญี่ปุ่นนะฮะซึ่งถ้าใครซื้อไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนภาษาภายในเกมให้กลายเป็นภาษาอังกฤษแบบผมได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไป เอาละครับคลิปนี้ครอบครัวเล่นเกมต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ